ถึงเวลาที่เราจะไปเผชิญหน้ากับบอส Empress of Light แล้วนะครับ เป็นบอสที่มี สอง มิติ สอง รูปแบบให้เราเลือกเล่น ถ้าเราสู้กับเธอตอนคืน เธอจะเป็นบอสทั่วไปธรรมดา basic basic นะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกสู้กับเธอตอนกลางวัน เธอจะเป็นบอสชนิดพิเศษที่เรียกว่า one hit kill หรือว่าทีเดียวตายนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอสแถใส่หน้าหรือว่า projectile เฉี่ยวขาซ้าย ตัวขาดทันทีแน่นอน โดยที่เธอจะตอบแทนด้วยการมอบไอเทมสุดพรีเมียม เจ้าดาบ summon นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีที่สุดในเกม เดี๋ยวเรามา test กัน ก็ผมจะจัดการเธอโดยที่หลบมือเท่านั้นนะครับ คือไอเทมช่วยหลบเนี่ยมันจะช่วยได้นะ แต่ว่าผมจะหลบมือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มาเรามาพูดถึงการเรียกเธอออกมาก่อนดีกว่า ก็สำหรับไอเทมที่ช่วยได้เยอะเลย จะเป็นหนังสือจาก เอ็น พี ซี ตัวนี้ มันจะเป็นหนังสือที่ทำให้เราโจมตีสิ่งมีชีวิตไม่ได้นะครับ ว่าง่ายๆ คือถ้าเราฟาดแส้ใส่พวกกระรอกเนี่ย ก็จะไม่มี damage เนาะ โอ้ลืมเดี๋ยวต้อง craft นาฬิกาไปด้วย ก็ขอแค่มีอยู่ในช่อง Inventory ไม่จำเป็นต้องสวมใส่ก็ทำงานแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นเครื่องบอกเวลาอะไรก็ได้ นาฬิกาก็ได้ ใช้เป็นโต๊ะกับเก้าอี้ที่ติดกันเพื่อที่จะ craft ออกมา ก็มันจะบอกเวลาด้านขวานะครับสำหรับเจ้าสิ่งมีชีวิตที่เราจะไปจับกันเนี่ย มันจะเกิดในช่วงเวลา เจ็ดจุดสามศูนย์ พี เอ็ม ถึง สิบสอง เอ เอ็ม ว่ากันง่ายๆก็คือ หนึ่งทุ่มครึ่งถึงเวลาเที่ยงคืนนะครับ โดยที่ monster เนี่ยจะเกิดใน biome Hollow หรือว่าสีรุ้งเท่านั้น ก็เพิ่มอัตราการเกิดได้นะ เราจะใช้เป็น Water Candle นะครับ กับยา Battle อันนี้ขอเพิ่มแสงนิดหนึ่ง ประมาณนี้ ก็มันจะเป็นเหมือนผีเสื้อเนาะชื่อว่า Prismatic อะไรนะ ลืมชื่อเต็ม อืมโอ้เดี๋ยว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 ขอที่จับซูมเข้าไป ถ้าเราอยู่ใกล้ๆ มันจะไม่มีสีเนาะ แต่ว่าถ้าเราเข้าใกล้นะครับ ก็จะมีสีรุ้งจับมาเลย นี่เลย Prismatic Lacewing ด้วยความดิ้นรนของเราที่จะจัดการบอสเจ้า Empress of Light ก่อนบอสโกเลม แถมยังจะจัดการกลางวันด้วยนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนของกันนิดหนึ่ง ไม่งั้นเนี่ยยังเขียดแน่นอน เริ่มจากปีกกันเลย ผมต้องการปีกที่ดีที่สุด ก่อนที่จะจัดการบอสโกเลม และคำตอบก็คือ Spectre Wing จัดมาเลย นี่คือผิวไหวที่สุดแล้วนะครับ ดีที่สุดแล้ว แล้วก็เราเปลี่ยนก่อน ช่องต่อไปโลแดดอันนี้จริงๆก็ใช้สู้กับบอสได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าบอสมันเอาตัวกระแทกเราเนี่ย เราสามารถ dash สวนเพื่อที่จะไม่ต้องรับ damage ได้เลย แต่ว่าไม่เอา ผมจะเปลี่ยนเป็นนี่อะไร Ninja Gear ฮึบ Ninja Gear มีความสามารถในการหลบเช่นเดียวกัน แต่ผมไม่ได้เอาความสามารถในการหลบนะครับ ผมจะเอาความสามารถในการ dash อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง dash ให้ดู ถ้าเป็นโล่ dash อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ ได้ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเราใส่ Ninja Gear นะครับ ความพลิ้วไหวมันจะเป็นยังไง ยังไงอย่างพลิ้วอ่ะ แล้วก็ความสามารถการเด้งเลือดไม่จำเป็นที่เดียวตาย เอาเป็น damage ไป ตามมาด้วย Realm of Confusion อันนี้ดีมากเลยนะครับ มีโอกาสหนึ่งจุดหกที่เราจะหลบการโจมตี แต่ผมจะหลบมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง ไอเทมไม่ต้องเปลี่ยนซะ จงกลายเป็นความพลิ้วไหว ที่ผมเลือกก็จะเป็นรองเท้ากบกระโดดเด้งดึงนะครับ บอกเลยว่าคุณภาพสูงมากที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไป เดี๋ยว test ได้ดู ต่อไป Mana Cloak อันนี้เยี่ยมมากเลย เพราะว่าผมไม่อยากจะเสียเวลากดปั๊ม mana เองอ่ะ เดี๋ยวมันจะเสียจังหวะเนาะ เพราะมันค่อนข้างป่าเถื่อนนะครับบอส ตามมาด้วยรองเท้าและก็ลด damage ไม่เอา ลดไม่ได้ เรารับ damage ไม่ได้ ทีเดียวตัวแตกพวก ก็ประมาณนี้ที่ผมจะใช้นะครับ อ๋อ ลืมเปลี่ยนหมวก หมวกเวทด้วย เราจะได้ใช้เวทกัน อ่ะ คราวนี้แวะมาดูที่รองเท้ากบกระโดดมันดีแค่ไหน นี่เลย ถ้าสมมุติเรา โอ้ เอ็น พี ซี โอ้ no no อะไรวะเนี่ย โอ้โห แต่ยังเขียดเลย ก็นี่เลย สมมุติว่าถ้าปกติเรามีอัตราเร่งประมาณนี้นะครับ ขออีกที แค่นี้เนาะ แต่ถ้าเราใส่รองเท้ากบกระโดดไปเนี่ย มันจะทำให้เราเพิ่มอัตราเร่ง คือ เอาชัดๆนะ อาชึบอย่างเงี้ย กับอาชึบอย่างเงี้ย โอ้โห มันแบบ มันโคตรผิวไหวนะครับ ยังไงก็ต้องจัดนั่นแหละ โอเค ทุกอย่างพร้อมเดี๋ยวผมขอ off เป็น damage ทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซัดบอสกันตอนกลางวัน อย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับตัวเกมของผมจังหวะนี้มันเกิดบั๊กขึ้น ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรเหมือนกัน ของที่ควรจะ drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ drop เนาะเท่าที่ไปคุยกับ Terraria Official Thailand ช่วยกันหาข้อมูล สรุปว่าทั้งโลกใบนี้นะครับ Worldwide เป็นกันแค่ สามสี่ คนเท่านั้นเอง สาเหตุยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรเนาะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วคนปกติเขาไม่เป็นกันนะครับสำหรับวิธีแก้ของผมก็ลบตัวเกมแล้วก็โหลดมาใหม่เนาะแต่ว่าอย่าไปลบ save นะครับแค่ลบตัวเกมโหลดใหม่กดซ่อมไฟล์สร้างตัวละครใหม่แล้วก็เอาตัวละครใหม่มาตื้อบอสใน world เดิม ก็ drop ตามปกตินะครับผมก็จะหาวิธีแก้ก็ซัดไปหลายสิบตัวเลยทีเดียว โอเคถ้างั้นก็มาไม่ใช่แค่ no damage แต่ว่าเป็นการ no hit นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการหลบจากไอเทมผมจะหลบจากมือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มาเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Terraprisma ออฟที่ดีที่สุดเป็นลูสเลดเนาะมันเป็นอาวุธสาย summon นะครับค่อยมาพูดถึงประสิทธิภาพเต็มๆกันดูหน้าตาก่อนประมาณนี้ และที่ทุกท่านได้เห็นด้านบนนะครับนี่คือเศษซากของความปวดใจคือแบบ เจอบักมหาปลัยเข้าไปอ่ะผมฟาดกับบอสตัวนี้โดยที่ no hit ไปหลายสิบตัวมากๆแล้วก็บางตัวก็ไม่ได้ no hit นะครับแต่ก็ มันไม่ drop เนี่ย สุดท้ายกว่าจะหาวิธีแก้ได้ก็ตามสภาพเลยไม่ได้จับ Terraria เป็นเดือนอ่ะโอ้ยอย่างเซ็งกว่า part นี้กับ part ที่แล้วจะได้ลงคงจะนานนะครับก็ต้องกราบขออภัยสำหรับท่านที่รอด้วย โอเคเรามาเปิดของกันดีกว่าของที่น่าสนใจที่อยู่ในถุงนะครับมันจะมีของที่หายากอยู่สองชิ้นอันแรกเลยเป็นปีก drop สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ easy easy อีกอันหนึ่งจะเป็น item ที่ ชื่อว่า อ่า Stellar Tune ถ้าจำไม่ผิดนะเนาะมันมาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Stellar Tone นะครับผมโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือยังไงกดยังไงมันก็ออกเยอะขนาดนี้เรามาลุยกันเลยดีกว่าอ่ะจึ๊บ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  กดด้วยความแค้น กดด้วยความแค้นนะครับแค้นแบบส่วนตัวล้วนๆโอ้โหแล้วจะเก็บยังไงวะเนี่ยเยอะแยะเลย ขอพูดถึง item บอสก่อนที่จะไป test ละกันนะครับโอ้โหรายละเอียดเยอะเหลือเกินมาเริ่มกันด้วยปีกนอกจากที่จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงรวมถึงระยะที่ไกลนะครับมันสามารถที่จะกดขึ้นตอนใช้ได้ด้วย ปกติเราจะขึ้นอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเรากระโดดแล้วขึ้นเนี่ยด้วยความเร็วด้วยความเร็ว นี่ซูมสุดเลยนะ อย่างเวอร์เดี๋ยวจะรีบ speed ลงไปด้านล่าง แล้วเวลาขึ้นกระโดดปุ๊บกดขึ้น มันเยี่ยมไปเลยแหละ แล้วก็ถ้าเราเอามาใช้คู่กับไอเทมนะครับที่ว่า Soaring Insignia นี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะบินแบบ Unlimited Network รวมถึงเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เวลาบินและก็การกระโดดด้วย ถ้าเราใส่แทนรองเท้าล่ะ มันจะโอเคไหม ต่างกันไหมเนี่ย ดูยากจังเลย ใส่มันสองอันเลยก็ได้นะ เอาให้มันเร็วสุดขั้วโลกไปเลยนะครับ ใส่สองอันเลย แล้วก็เราสามารถบินได้ไม่จำกัดอ่ะ คือเราจะบินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ บินยังไงก็ไม่มีวันหมด อารมณ์เหมือนเลดวิงไงเนาะ แล้วก็เรามาพูดถึงหน้ากากนิดนึงดีกว่า ก่อนที่จะลืมหน้ากาก อื้อหือ ก็จะประหลาด รวมถึง summon summon เพชรตัวนี้มันจะให้แสงสว่างด้วยนะครับ ยังไม่ได้ test เลยมืดมันจะเป็นยังไง มืดมืดมืดขอที่มืดมืดหน่อย ฮึบ ก็แสงประมาณนี้เนาะ โอ้เราเคลื่อนที่เร็วมากอะ เคลื่อนที่อย่างเวอร์เลยตอนเนี้ย ตามมาด้วย trophy นะครับ trophy เราเอาไปแปะที่บ้านแล้วกัน ควบคุมยากเร็วสุดๆ อย่างกับเล่นซีรีส์ดราก้อนบอล เพิ่มเลือดนิดนึง นี่หน้าตาประมาณนี้นะครับผม ต่อไปจะเป็นขอสีก็แล้วกันนะ สีสีสีเอาเดี๋ยวนิดนึง ถ้าเราจะเล่นเรื่องสีเนี่ย เราจะต้องไปใส่ไอเทมเปลี่ยนดาบ ฮึบ แล้วก็สีอ๋อลืมลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเรียกดาบก่อนสิพวกดาบดาบ แล้วก็อัดสีเข้าไป อืม อารมณ์คล้ายๆกับ negative ปะอ๋อ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แสบตาทั้งคู่ แล้วแต่ศรัทธาเลย หรือไม่ใส่จริงๆก็สวยแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นอาวุธที่ต้องบอกเลยว่าโอกาสได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเปิดไปหลายสิบถุงนะ แต่ได้มาอันเดียว เกือบหน้าแหกเหมือนกัน ถ้าไม่ drop นี้ต้องกลับไปฟาร์มมัน ปวดหัวแน่นอน โอเค เรามาพูดถึงมันกันเลยนะครับ มันก็คือเจ้า Stellar Tune อันนี้ จริงๆแล้วได้ inspiration มาจากแบรนด์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Stellar Tone เนาะ ก็หน้าตาเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูแล้วกัน เป็นอาวุธสายเวทมนต์ การโจมตี อันนี้เราใส่ชุดไม่ตรงสายนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก การโจมตี op ที่ดีที่สุดเป็น Demonic เนาะ จะเป็นการปล่อย projectile ออกไป ซึ่งต้องบอกเลยว่า อื้อหือ เยี่ยม ในที่สุดเราก็จะได้เลิกเล่นกีตาร์สีดำมาเล่นอันนี้กันดีกว่า มี damage ด้วยค่อนข้างเวอร์นะ ระยะนี่มัน โอ้โห กินพื้นที่ สุดๆไปเลยอะน่าลองเอาไปดีดใส่บอสเหล็กน่าจะใช้ได้อยู่นะ ถ้าเราเล่นสายที่มันตรงเนี่ย โอ้โห รุนแรงแน่นอนนี่ครับ ค่าคีก็ค่อนข้างสูง โอ้ ค่าคีสูงอะ สามสิบหกอะ เยอะกว่าปกตินะ อาวุธอย่างอื่นเนี่ย สิบหก เองนะครับผม โอเคแล้วก็ต่อไป เอาเป็นเจ้านี่เลยแล้วกัน Starlight ออฟที่ดีที่สุดเป็น Legendary การโจมตีเป็นสาย melee นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เหมาะกับการที่เราจะใส่คู่กับเซต Stardust มากเพราะว่าโคตรโอรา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 อยากให้มี stand อยู่ด้านหลังเหลือเกิน ถือว่าดีนะใช้แบบไม่เสียอะไรนะครับ เพราะเป็นอาวุธ melee มันทิ่มได้เรื่อยๆอยู่แล้ว อ๋อขอลองหน่อยขอลองหน่อยโอ้ดาบดาบอย่าเพิ่งดาบดาบอย่าเพิ่งทะลุทะลวงมะ ทะลุทะลวงนะครับ ต่อไปจะเป็น Nightglow เป็นอาวุธสายเวทมนต์นะครับเอาไปที่สุดเป็น mythical ไม่ตรงสายก็โดดเข้าไป เจ็ดสิบหก ละเรามา test กัน อ่าเป็นอาวุธสาย homing เนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นธนู eventide damage อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ขีดสิบหก เนาะแบบไม่ตรงสายนะครับ อันนี้จะต้องพูดถึงนิดหนึ่งคือถ้าเราใช้กับลูกธนูไม้ มันจะได้ความสามารถสูงสุดของมัน เมื่อเรายิงออกไปมันจะปล่อย projectile ออกมา ห้า อันนะครับ เป็น Colorful Rainbow หนึ่งในห้าของลูกธนูที่ยิงออกไปที่กลายเป็นแสง Colorful Rainbow นะครับ มันจะมีสถานะติด Double Damage ด้วย ก็นี่เลยอย่างเช่นเรายิงเข้าไป จะเห็นได้ว่า Damage อยู่ที่ แปดสิบ แต่ว่ามันจะมีหนึ่งในห้านั้นที่จะติดสถานะ Double เนาะก็คือจะกลายเป็น Damage เท่าตัวนั่นเอง ซึ่งใช้กับธนูไม้จะดีที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเราต้องการสถานะอื่นๆ เราสามารถที่จะใช้คู่กับลูกธนูอื่นได้ มันก็จะยังออกสถานะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ มันจะมี projectile ออกมาแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายจะเป็นแส้ที่เราจะเอามาใช้กับ summon เทพของเรา ก็คือเจ้า Kaleidoscope อันนี้ ออฟสำหรับผมที่โอเคเนี่ย ผมชอบ Legendary เนาะเพราะว่ามันมีทั้งระยะแล้วก็ damage ที่ดีนะครับ damage อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ความสามารถเมื่อเราใช้คู่กับ summon เนี่ย มันจะติดสถานะเพิ่ม damage ยี่สิบ หน่วย แล้วก็ มันจะเพิ่มค่าคีสิบด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมาก ปกติสาย summon มันจะไม่เพิ่มคีเนาะ